อ้าวยางต้นนี้จะไม่ให้มันตายได้ยังไงทั้งยาเร่งทั้งกรีดเป็นอย่างเงี้ยสภาพเนี่ย แต่เขาไม่รู้หรอกครับว่าข้างล่างมันมีน้ำยางนะ ฉีดสูตรสองไปสองครั้งนะครับส่วนนี้ เนี่ยดูสภาพเนี่ยต้นยาง จะให้มันยางหน้าตายเลยทั้งยาเร่งทั้งกรีดแบบนี้ ซื้อไปใช้นะครับสูตรสองเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท หน้าตายก็หายได้ฮะ ดูสภาพดิ โอ้ เนี่ย เราจะค่อยๆสร้างเปลือกใหม่ขึ้นมานะครับ ฉีดสูตรสองเข้าไปแล้ว เนี่ย สร้างเปลือกใหม่ขึ้นแล้ว เนี่ย เนี่ย นี่จริงๆต้องรออีกสักสักเดือนหนึ่งสองเดือน จะกลับมาได้สวยดันเปลือกเก่าออกมาได้เยอะ นะ ลองจิ้มดูนะ เนี่ยผิวมันจะแดงๆออกมาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ กรีดไม่เป็นฮะ กรีดบางๆเนี่ยอ่ะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีก ต้นนี้ก็น่าตายเหมือนกันนะฮะ ตายเพราะว่าชอบใช้ยาเร่งแล้วก็ แล้วก็กรีดแบบ บันเทิงศิลป์นะฮะ กรีดสูตรสองไปสองครั้งเหมือนกันนะครับตัวนี้ มันก็จะดันเปลือก ออกมาฮะ ดันเปลือกเก่าออกมา อย่างเงี้ยครับ ดันเปลือกแตกออกมานะ ประมาณสองสามเดือนนะฮะ อาการหนักๆอย่างเงี้ยก็กรีดได้ละ เนี่ยฉีดสูตรสองเข้าไปแล้ว หน้าแดงอย่างเงี้ยนะดันเปลือกเก่าออกแล้วผิวข้างในแดงๆอย่างนี้นะครับ กรีดไปครับมีทุกต้น มาดูต้นไม่ใหญ่เลยนะครับต้นเนี้ย ดูสภาพเขาทำ เละเทะไปหมดเลย <laughs> ก็ยังอยู่ด้วยกันได้นะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวจะจิ้มดูอีกทีนึงตัวเนี้ย จิ้มแบบคนกรีดยางไม่เป็นนะครับอ้าว เนี่ยโอ้ย เสียดาย แบบ จิ้มแบบไม่ต่อเนื่อง เนี่ยฮะ จากต้นไม่มีนะฮะต้นหน้าตาย พอดีกรีดยางไม่เป็นนะครับอาจารย์ต้นกรีดยางไม่เป็นก็ อาจจะ ขัดหูขัดตา <laughs> หลายๆท่านด้วยนะครับ ก็จิ้มแบบคนไม่เป็นแล้วกัน เนี่ยฮะ มาเลยครับ ทรุดโทรม แต่ถ้าฉีดสูตรสองเข้าไปมันก็จะดันเปลือกเก่าออกมา เปลือกเก่าเนี่ยเนี่ย ตัวนี้คือเปลือกใหม่ สีแดงๆดัน ดันเปลือกใหม่ออกมา ไอ้เปลือกใหม่อยู่ข้างใน ดันเปลือกเก่าออกมา เปลือกเก่าก็จะแตกเนี่ยฮะ แตกระแหง เนี่ยฮะ ใกล้ๆกันเลยนะ ผมรีวิวดูให้ใกล้ๆกันเลยเนี่ย เขาไม่กรีดแล้วเนี่ย สองต้นเนี่ยเขาไม่กรีดเลยเนี่ยกลับมาดูต้นจิ้มเมื่อกี้เนี่ย สภาพอย่างนี้เลยนะครับ อืม แต่เขาไม่รู้หรอกข้างล่างมันมีน้ำแล้ว ลูกน้องผมอัจฉริยะ หาอย่างนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> ใกล้ๆกันสองต้นจิ้มไม่ดูสดๆเลยครับ เนี่ย ไม่หยดติ๊งๆเลยนะครับ กรีดได้เลยครับเนี่ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ